งัว เลี้ยงควาย
เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้านป่า
ส่วนมื้อนี้ Pailinsai จะพามาย่างชม หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งเนาะอยู่ระหว่างเส้นทางจากเมืองบุญเหนือไปที่เมืองยอดอูแขวง Phongsaly คิดว่าหมู่บ้านนี้เนาะก็จะมีแม่น้ำห้วยเนาะไหลผ่านเนี่ย ย่างเข้ามานี่เนาะ หมู่บ้านนี้จะเลี้ยงงัวเอานี่เนาะ ว้าว นี่นะมันจะเลี้ยงงัว งัวไล่เลยเนาะนี่เนาะ ทางเหนือนี้จะปรากฏเห็นมีหลายๆหมู่บ้านเนาะเป็นเลี้ยงงัว อันนี้นะเลี้ยงงัวก็จะแรงอยู่กอง อันนี้จะเป็นนั่นเนาะตูบเขาเนาะนี่เนาะ บอนเพิ่นเอาเข้าไว้ นี่งัว ไล่เลยเนาะ ส่วนไล่เพิ่นก็จะเลี้ยง ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เนาะ เป็นหมู่บ้าน นอกจากงัวจะมีควายด้วยเนาะอย่างนี้เนาะ โอ้ เนาะ อันนี้ไม่ควายเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นี่นะ อันนี้จะเป็นวิถีชนบทนะ อยู่ทางภาคเหนือสุดของประเทศลาวเนาะ อันนี้เป็นจักตอกเนาะ ตอกไปมัดยังบ่ <laughs> สบายดี มัดอ้อยบ่ โอ้เพิ่นจะปลูกอ้อยเลยเนาะ นอกจากที่เลี้ยงสัตว์แล้วเนาะ นี่เนาะ คิดฮอด ตอนเป็นเด็กน้อยเลยเนาะ ตะกี้ก็อยู่หมู่บ้านแบบนี้เลยเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นี่เนาะบ้านก็จะเป็นหมู่บ้านแบบดั้งเดิมเนาะ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านปางหกเนาะ อันนี้ควายเนาะ เลี้ยงควายเนาะ สุดยอดเลย นี่นะอันนี้จะเป็นเหือนที่มีเอกลักษณ์ เลี้ยงควายไล่เนาะ เพิ่นก็จะแรงไว้ กอง นี่เนาะเล้าเข้าเนาะตัวนี้เนาะ เป็นเล้าเข้า เนาะ อ้าว เนาะ ควาย มีงัวมีควาย เนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลยเนาะ จะเป็นหมู่บ้านที่ น่าฮักน่าฮักเนาะอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ อยู่เขตชนบทนะ ควายนะ ควายถึกบักใหญ่ๆนะ นะ ใจดี <laughs> เลี้ยงควายเนาะไล่เนาะ หายางมานี่มี ไล่หลังคาเหือนเนี่ยเนาะ ก็เลี้ยงควาย นี่นะ ว้าวอยู่นี่ไล่เลยเนาะ สุดยอดเลย เนาะ ซึ่งว่าตอนนี้งัวควายก็เป็นราคานะ เราจะ ได้ยินว่างัวตอนนี้มันส่งออก ไปที่ประเทศจีนนะ หรือว่ามีราคา นะ มีงัวมีควาย ได้เลย นะอันนี้จะเป็น บ้านเฮือนนะ ไปดี นี่เนาะ มีงัวมีควายไล่ หมู่บ้านนี้อาชีพน่าจะเพิ่นน่าจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เนาะหลักๆเลย นี่นะ อันนี้จะเป็นเหือนที่มีเอกลักษณ์เนาะ นี่นะ อ้าว นี่นะ เหือน น่าฮักน่าฮักเลย อันนี้จะเป็นพิธีแบบชีวิตแบบดั้งเดิมเนาะ หมู่บ้านนี้ จะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ ไล่เลยนะ อันนี้จะเป็นบ้านเหือนของเพิ่นนะ งัวควายบักละลายเลย ว้าวนี่เนาะ นะก็ถือว่าอบอุ่นเนาะเข้ามาในหมู่บ้านนี่เนาะ เห็นงัวเห็นควายเห็น เป็ดไก่นะ เพิ่นเลี้ยงอยู่ที่หมู่บ้านนี้เนาะ อันนี้ก็งัว เลี้ยงควาย ว้าวสุดยอดเลยเนาะ ธรรมชาติอยู่ที่หมู่บ้านนี้เนาะบ้านเฮือนมันก็จะตั้งอยู่ นะเขตนี้เนาะ ก็จะลงมาย่านลุ่มๆพี่เนาะเพราะว่าจะมี ลำแม่น้ำเนาะหมู่บ้านนี่ก็จะตั้งอยู่ แคม แม่น้ำนี้เนาะอันนี้จะเป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำห้วยเนาะ ไล่ผ่านหมู่บ้านนี้นะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี